ผมขออนุญาตเริ่มต้นจากแม่หลวงมอนได้ไหมครับเอาเสียงชาวบ้านแล้วค่อยกลับมาที่อาจารย์กอบศักดิ์นะครับเชิญแม่หลวงมอนครับว่าประสบการณ์ของชาวบ้านที่นั่น นะครับที่สุเปียะที่บ้านแม่หลวงมอนเนี่ยมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการลุกขึ้นมา จากการเป็นพลเมืองเฉยๆลุกขึ้นมาดูแลจัดการไฟแม่หลวง มีประสบการณ์ในเรื่องนี้อย่างไรครับในเรื่องการจัดการไฟว่าจำเป็น หรือไม่ที่จะต้องมาชิงเผาหรือว่ามีประสบการณ์มีบทเรียนยังไงเรียนเชิญแม่หลวงมอนคนแรกเลยครับสัก5 นาที10 นาทีรอบแรกครับเชิญครับแม่หลวงครับ
ค่ะยินดีเจ้า คือ ขออนุญาตบางทีมันก็จะเป็น ภาษากลางเนาะบางทีมันก็จะเป็นกำเมืองอีนะเจ้า
เอาเมืองกันนะเอาเมืองกันนะ
คือว่า ในส่วนของ หมู่บ้านของข้าเจ้าเนี่ยนะเจ้า บ้านเชิงดอยเนี่ยนะคะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะเจ้า เรา จะบอกขอนำเรียนว่าเราเป็นชุมชนชิงเผานะเจ้า ซึ่งถือว่ามันเป็นความจำเป็น ความจำเป็นที่เราคิดเนี่ย เราไม่ได้คิดด้วยตัวของเราเองว่ามันมาจากตัวเราเองว่ามันจำเป็น จนมันกลายเป็นความเคยชินอย่างนี้บ่ใช่นะเจ้าจริงๆแล้วความจำเป็นของเราก็คือ หมู่บ้านของเราชุมชนของเราอ่ะ ติด ดอยติดป่า ซึ่งถ้าก้าวออกจากรั้วบ้านก็จะกลายเป็นป่าทันที นะคะซึ่งแล้วทีนี้มันเป็นป่าไม้ที่มันเป็นแบบป่าผลัดใบเนาะเป็นป่าเบญจพรรณมี มันมีการผลัดใบในฤดูแล้งทุกปี นะคะฉะนั้นถ้าสมมติว่า ในป่าของเราเนี่ยมันก็มีทั้งมดแดงผักหวานมีของกินมีสัตว์ป่าเล็กๆไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะซึ่งก็อยู่ในเขตทั้งเขตอุทยานแห่งชาติออบหลวงแล้วก็เขต ของป่าสงวนจอมทองนะคะ ของป่าสงวนเนี่ยจะติดทั้งสวนทั้งไร่ทั้งวัดทั้งบ้านและในส่วนของฝั่งอุทยานก็ติดบ้านติดสวนหมดเลยนะคะอย่างที่ได้นำเรียนไปเบื้องต้น และทีนี้ในเรื่องของการชิงเผาเนี่ยเมื่อก่อนตอนเราเป็นเด็กๆหรือว่าก่อนหน้าที่เราจะเกิดด้วยซ้ำนะคะว่า มันจะเป็นคล้ายเป็นว่า เขาเผาในช่วงฤดูแล้งนะคะเผาเพื่อที่จะทำการแขวดไฟก็คือทำแนวกันไฟ เรียกว่าแนวดำนะคะจากตัวที่เป็นขอบรั้วเนี่ยนะคะขึ้นไปประมาณสัก20เมตร30เมตรนะคะเพื่อที่จะทำแนวดำเพื่อที่จะกันไฟถ้าสมมติว่ามันเกิดไฟป่าขึ้นเนี่ย ไฟป่ามันก็จะไม่ลงมา สร้างความเสียหายให้กับบ้านให้กับที่อยู่อาศัยแล้วก็สวนของเรานะคะนี่ก็ทำมาตั้งนานแล้วเนาะ ทีนี้พอมัน ในช่วงที่ เจ้าเข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย12ปีย้อนหลังไปเนี่ยนะคะก็ได้มีการคิดวิเคราะห์ทุกๆครั้งนะคะในการที่จะลงมือทำในเรื่องของการจัดการเชื้อเพลิงเนี่ยก็คิดว่าอ้าว เราเผามันก็มีควันมันก็จริงนะคะอันนี้ไม่ปฏิเสธนะคะมันมีควันมันก็จริง ทีนี้ หน่วยงานรัฐก็มาส่งเสริมหลายๆด้านนะคะว่าชิงเผาเนี่ยมันสร้างมลพิษนะอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะลองเปลี่ยนวิธีไหมนะคะเปลี่ยนวิธีจากชิงเผา มาเป็นชิงเก็บดีไหมหรือว่าเว้นการเผาไปสักปีปีนี้เผาปีหน้าไม่เผาเว้นไปเป็นบางช่วงได้ไหมนะคะซึ่ง ต้องนำเรียนอย่างนี้นะคะว่าเราก็เห็นใจและแม้แต่ตัวของเราเองนะคะได้สูดควันได้อะไรเข้าไปเนี่ยมันก็ ส่งผลเสียต่อสุขภาพเหมือนกันนะคะ แล้วทีนี้ พอเราเริ่มจากการที่เว้นปีเว้นปีนะคะปีเว้นปีมันทำให้สะสมของใบไม้เยอะขึ้น พอมันสะสมใบไม้เยอะขึ้นมันไม่ได้หมายความว่ามันจะย่อยสลายไปเป็นปีๆนะคะใบไม้บางชนิดจะใช้เวลาหลายปีในการที่มันจะย่อยสลายเป็นดินเป็นปุ๋ย พอมันกลายเป็นสะสมพอมันสะสมเข้าโดยที่เราไม่สามารถที่จะรู้เลยว่าใครที่เข้าไปในป่าหรือว่าชาวบ้านเนี่ยอาจจะอยากทำแนวของตัวเองหรือว่าอาจจะเผา เศษอะไรในสวนในไร่ของเขาเนี่ยแล้วพอมันเกิดการลุกลามนะคะมันก็เข้าป่า พอเข้าป่าแล้วก็เป็นเรื่องยาก เนื่องจากว่าเชื้อเพลิงที่สะสมมาเยอะมันทำให้เกิดไฟที่แบบว่าน่ากลัวมากขึ้นนะคะอันนี้ก็คือปีเว้นปี จากนั้นเราก็มาทำชิงเผาต่อพอชิงเผาได้สักปีสองปีในช่วงหลังๆเนี่ยนะคะ ก็มีการส่งเสริมให้มีการชิงเก็บ ชิงเก็บก็คือไม่ต้องเผาเลยก็คือรวบรวมใบไม้ทั้งหมดนะคะรวบรวมใบไม้แล้วก็เอาลงมาทำปุ๋ยตอนนั้นเราก็ลองทดลองทำที่ดอยโมคคลานเอาลงมาทำปุ๋ย ท่านเชื่อไหมคะว่าถ้าสมมติว่าเราจะชิงเก็บทั้งหมดทั้งผืนป่าแล้วเนี่ยเราต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ ใช้กำลังคนเท่าไหร่ใช้รถขนใบไม้ลงมาเนี่ยเท่าไหร่นะคะแล้วก็ ถ้าไม่ขนมาทั้งหมดเราก็ต้องทำเสวียนไว้ นะคะตามพื้นที่ต่างๆเสร็จแล้วก็จัดการเป่าใบไม้แล้วก็เก็บเศษใบไม้ต่างๆเนี่ยเอาไปไว้ในเสวียนเพราะนั้นต้องทำเสวียนเป็นพันๆลูกนะคะเป็นพันๆตัวกว่าที่จะเก็บใบไม้ได้ทั้งหมด ต้องยอมรับนะคะว่าป่าผลัดใบเนี่ยมันมี ใบไม้เยอะนะคะ พอเข้ามา ช่วงชิงเก็บ ไม่ชิงเผา มันมีปีประมาณปี 2564 ค่ะ ที่เราไม่ชิง63 ชิงเผาไม่ชิงเผานะคะ64 65 ฝนดีมากนะคะฝนดีมากก็คือไม่สามารถจัดการเชื้อเพลิงได้เพราะว่าช่วงในเรื่องของการจัดการเชื้อเพลิงเนี่ยมันจะต้องเป็นช่วงฤดูแล้งแล้วปีไหนที่ฝนดีติดต่อกันเนี่ยมันก็ทำไม่ได้พอทำไม่ได้มันก็หมดช่วงเวลา พอหมดช่วงเวลาพอมาปี 2566 นะคะ ก็คือกลายเป็นว่า 3 ปี ที่มันมีใบไม้สะสมเยอะๆเราไม่ได้เผาเราไม่ได้จัดการเลยนะคะก็ มีวันหนึ่งนะคะเราก็จัดการเชื้อเพลิงโดยวิธีของเราแล้วก็มีการเราไม่รู้เลยว่าในตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็คือมันจะมีคนเข้าไปเนี่ยค่ะอย่างภาพเนี่ยนะคะที่ท่านได้เห็นนะคะเราก็จะทำเสวียนแล้วก็ชิงเก็บอย่างเงี้ยซึ่งมันจะเก็บเท่าไหร่มันก็เก็บไม่หมดนะคะเก็บไม่หมดแล้วชาวบ้านก็ต้องทำงานนะคะอาสาเองก็ต้องไปทำงานใน รับจ้างแล้วก็ทำงานอย่างอื่นด้วยนะคะที่เป็นงานของเขาเนาะเพราะนั้นเราจะขอแรงกันเนี่ยได้ประมาณ1วัน2วันสำหรับการไปช่วยกันก็คือเราระดมคนทั้งหมู่บ้านแล้วก็แบ่งเป็นหมวดว่าหมวดนี้จัดการตรงนี้ หมวดนี้จัดการตรงนี้ประมาณหมวดละประมาณ 30-40 คนนะคะแล้วก็มีหัวหน้าชุดซึ่งเป็นหัวหน้าหมวดเนี่ยนะคะก็ เป็นคนดูแลนะคะหมวดนั้นหมวดนี้ใครไปไม่ไปแล้วต้องจัดการบริเวณไหนถึงบริเวณไหนนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราดำเนินการมา พอเริ่มเข้าปี 2566 นะคะที่ท่านได้เห็นนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากจริงๆอ่ะภาพที่ออกมาก็คือเป็นภาพที่ถ่ายจากมุมสูงเนาะ ปี 66 เนี่ยนะคะมันเกิดมาจากว่า ปี 63 64 65 เราไม่เผาเลยมีชิงเก็บด้วยแล้วก็มีฝนตกชุก2ปี พอเข้าปีที่ 2566 จัดการเชื้อเพลิงนะคะแล้วทีนี้ มันเกิดกลายเป็นว่าตัวนี้ไม่ใช่ไฟลามนะคะที่ได้เห็นนะที่ท่านได้เห็นเนี่ยมันไฟเยอะจริงแต่ว่าไม่ใช่ไฟลาม เราก็จัดการของเรานะคะโดยวิธีการจัดการก็ ถ้าเป็นของหมู่บ้านเองเนี่ยเราก็จะจัดการ ทำการเป่าทำแนวก่อนแล้วก็เผาจากข้างบนลงข้างล่างแล้วพอเผา ลงมาแล้วได้ประมาณสัก10 กว่าเมตรแล้วคือมันจะเป็นแนวกว้างและทั้งแนวดำแล้วก็แนวเป่าแล้วเนี่ยคนข้างล่างถึงจุดขึ้นนะคะไฟมันก็จะไปเจอกันตรงกลางเสร็จแล้วมันก็จะไม่ลามนี่คือวิธีการทีนี้พอปี66ที่เราไม่ได้จัดการมา3ปีมันกลายเป็นเศษใบไม้ที่มีอยู่เต็มดอยเลยนะคะขอโทษนะคะเวลาเราเดินไปเนี่ยบางพื้นที่เนี่ยที่เราเดินเข้าป่าเนี่ย ใบไม้ที่มันแห้งอะค่ะสูงถึงเข่าก็มีถึงขาก็มี นะคะอันนี้คือสิ่งที่มันอยู่ในป่าของเรานะคะเพราะฉะนั้นพอมันเกิดไฟขึ้นมานะคะวันนั้นเราจัดการมันก็เลยกลายเป็นไฟสูงไฟใหญ่ไฟที่แบบว่าดูแล้วน่ากลัวมากนะคะซึ่งมันไม่ใช่ถ้าเราจัดการโดยวิธีการชิงเผาเนี่ยมันจะเป็นไฟลามเลียนะคะค่อยๆค่อยๆไหม้ไปไหม้ไปแล้วก็เราก็มีการคุมพื้นที่กันนะคะมันก็จัดการของมันไปทีนี้พอมันสะสมเยอะเข้าเยอะเข้าเนี่ยเกิดเป็นไฟใหญ่นะคะไฟที่สูงขึ้นมาแล้วก็ อะไรเสียหายบ้างนะคะต้นไม้นะคะต้นไม้ใหญ่ถ้าสมมุติว่าเราจัดการโดยชิงเผาเนี่ยต้นไม้ไม่ตายไม่ตายจริงๆนะคะแล้วก็ถ้าเรา มาเจออย่างสภาพที่3 ปีที่มีเศษใบไม้เยอะๆเนี่ยต้นไม้ใหญ่เนี่ยก็ ตายได้นะคะอันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สำหรับเรื่องของการจัดการเชื้อเพลิงของหมู่บ้านของเราอะค่ะมันก็ของตำบลเลยก็ว่าได้ค่ะของสบเตี๊ยะเนี่ย ค่อนข้างที่จะ 80%นะคะ 80%ก็คือ จัดการได้ ตามรูปแบบของเราก็คือมีการดูแลมีการควบคุมนะคะ ไฟมันจึงไม่ค่อยลามไม่ลามเรียกว่าแทบไม่ลามเลยนะคะเพราะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยเราจะมีการประชุมกันก่อนนะคะทำเป็นเครือข่ายแล้วหมู่บ้านนั้นจัดการวันนั้นหมู่บ้านนั้นจัดการวันนั้นถ้ามันติดกันก็สามารถที่จะช่วยกันสองหมู่บ้านได้นะคะก็คือจัดการไปอย่างนี้ ส่วน ที่มันกำลังเป็นปัญหาอยู่นี้นะคะก็คืออาจจะเกิดจากว่าการจัดการที่อาจจะไม่ดีด้วยนะคะอันนี้ประการหนึ่งเนาะอันนี้ต้องนำเรียนให้เข้าใจนะคะอันที่สองก็คือ อย่างที่บอกเลยค่ะถ้าเราไม่จัดการอย่างตอนนี้ที่ตำบลดอยแก้วนะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเกิดจากว่าตอนที่มีการเปลี่ยนตำแหน่ง กำนันเขาเกษียณเนาะกำนันคนเดิมเนี่ยเขาไม่เผา นะคะมีการชิงเก็บเหมือนกันนะคะไม่มีการจัดการเชื้อเพลิง ในพื้นที่พอมาปีนี้นะคะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะเกิดขึ้นนะคะที่ดอยแก้ววันนี้ยังไม่ทราบว่าจะดับได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าลมแรงมาก แล้วก็เป็นอันตรายด้วยนะคะก็ พอเชื้อเพลิงมันสะสมเนี่ยมันก็เกิดปัญหาอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่จากการชิงเผานะที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะก็คือเกิดจาก คนไปเที่ยวคนไปหาของป่าหรือว่าคน อะไรก็ตามเนี่ยที่เราไม่รู้นะคะก็มันทำให้เกิดไฟขึ้นมาอยู่ดีๆไฟมันจะเกิดไม่ได้หรอกมันต้องมีคนไปจัดการไปจุดหรือว่าไปทำอะไรตอนนี้ยังดับไม่ได้เพราะว่าถึงแม้จะทำแนวกว้างขนาดไหนลมแรงมันก็ข้ามแนวมาค่ะ
อ่า
นี่คือปัญหาว่าถ้าเราไม่จัดการอย่างนี้มันก็จะเป็นปัญหาใหญ่ได้
ประสบการณ์ที่แม่หลวงสะท้อนก็คือว่าตอนนี้ ที่ตำบลติดกันคือตำบลดอยแก้ว
ค่ะ
พยายาม ไม่จัดการเชื้อเพลิงเป็นป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ เกิดไฟเข้ากลายเป็นไฟใหญ่ที่ควบคุมยากณปัจจุบันณวันนี้ก็ยังเกิดอยู่
ใช่ค่ะ ณ สัปดาห์นี้เลยค่ะสัปดาห์นี้เลยวันนี้น่าจะ เมื่อวานเขาก็ระดมขึ้นไปช่วยกันนะคะมันไม่ไหวกับลมค่ะ
แล้ว
ลมพัดแรง
ผมเรียนถามท่าน แม่หลวงนิดนึงว่า แล้วทำไมเราไม่เลือกที่จะใช้วิธีเรียกได้ว่าเฝ้าระวัง ไม่ต้องไปชิงเผา
คือ
แล้วว่าเวลาไฟเกิดเราเข้าไปดับเวลาไฟเกิดเราเข้าไปดับแบบนี้ไม่ดีกว่าครับ
คือ ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าเราทำชิงเผาแล้วไม่ใช่ว่าเราไม่ทำอย่างอื่นเนาะ ทำชิงเผาแล้วเราก็มีการอยู่ด่านด้วยนะคะด่านของเราเนี่ยจะมีด่านรวมของตำบลสบเตี๊ยะอยู่ที่ ทางขึ้นดอยไปอีกไกลอยู่นะคะแล้วก็มันจะมีด่านแต่ละหมู่บ้านนะคะด่านแต่ละหมู่บ้านก็จะมีอาสาไฟป่าซึ่งเป็นคณะกรรมการเนี่ยประมาณ 2-3 คนต่อด่านนะคะซึ่งมันจะเป็นเขตพื้นที่เชื่อมโยงกันแต่ถามว่าถ้าเกิดไฟขึ้นเนี่ย2 คนวิ่งไปดับไหวไหมไม่ไหว นะคะถึงบ้านนั้นจะมี3 คนบ้านนั้นมี5 คน 7-8 คนเนี่ยวิ่งขึ้นดอยอะค่ะเขาคือเกิดไฟก็วิ่งไปดับเกิดไฟก็วิ่งไปดับไม่ได้ทำอะไรแล้ว <laughs> นะคะไม่ได้ทำอะไรแล้วนะคะสองก็คือใช้งบประมาณเยอะมากถ้าสมมติว่าถ้าเราจะทำอย่างนั้นจริงๆนะคะ แต่ว่าถามว่า ถ้ามีหน่วยงานอื่นๆมาดูแลเนาะหลังจากที่มีการจัดการเชื้อเพลิงของพวกเราแล้วเนี่ยถ้ามีหน่วยงานอื่นๆมาดูแล ที่มีความเข้มแข็งแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องป่าเรื่องดอย นะคะแล้วก็รู้พื้นที่มากกว่าเนี่ยนะคะมันก็น่าจะช่วยกันได้นะคะ อย่างที่นำเรียนนะคะอาจารย์ว่าถ้าสมมติว่าเกิดไฟแล้วก็เราวิ่งไปดับเกิดไฟวิ่งไปดับคือพื้นที่ป่านะคะมันไม่ใช่พื้นเหมือนพื้นที่สนามฟุตบอล นะคะ บางที่มันสูงมากบางที่มันเป็นลำห้วยมันเป็นอะไรที่เข้ายากมากเข้ายากจริง
เราห้ามชาวบ้านไม่ได้ ห้ามไม่ให้เกิดไฟไม่ได้ทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญคนเนี่ยมันพูดกันไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้
ๆค่ะ อันนี้แหละค่ะ <laughs> ถ้าสมมติว่าของเราเนี่ยเราประชาสัมพันธ์ไปเราอะไรไปเนี่ยเราสามารถที่จะรู้กันได้อย่างมันก็มีเบาะแสเนาะอย่างบางคนชาวบ้านเราก็จะคุยกันตลอดถ้าชาวบ้านบ้านเรานะ แต่พื้นที่ป่าเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า มันไปหยุดแค่ตรงนั้น แล้วไฟถ้าไฟมันรู้ว่าเอามัน เป็นของหมู่บ้านนี้นะมันไม่ใช่ นะคะมันเกิดจากที่อื่นหลายๆที่ซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันมาต้นตอมันมาจากอาจจะนู่นบนดอยสูงโน่นแล้วมันลามลงมาเนี่ยค่ะ
โอเคครับงั้นผมลองสรุปเบื้องต้นว่าของแม่หลวงเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดประมาณกี่ไร่นะครับที่ดูแลควบคุมไฟป่าโดยชุมชน ประมาณ
ค่ะก็สำหรับเขตอุทยานนะคะพื้นที่รับผิดชอบ1,300ไร่แล้วก็ในเขตป่าสงวนประมาณเกือบจะ1,000ไร่เหมือนกันค่ะแต่จัดการเนี่ยไม่ถึง
เกือบ
ประมาณสัก20%เท่านั้นเองไม่ได้ทั้งหมดเลยนะคะ
ก็หมายความว่าแม่หลวงก็แบ่งพื้นที่ออกเป็นสองโซนโซนหนึ่งก็คือว่าจัดการเชื้อเพลิงลดเชื้อเพลิงประมาณ10-20%อีกโซนหนึ่งก็คือว่าเป็นเขตเฝ้าระวังไม่ให้เกิดไฟ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะไปตั้งด่านสกัดก็จะเป็นมีสองระบบในหนึ่งชุมชนมีทั้งลดเชื้อเพลิงแล้วก็ในพื้นที่ที่เป็นป่าต้นน้ำก็ไปเฝ้าระวังเหมือนตอนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเคครับได้ประสบการณ์ โอเคถ้า ถ้าสังคม หรือว่า คนในสังคมบอกว่า เลิกชิงเผา แม่หลวงจะ มีอะไร อธิบายหรือให้เขาเข้าใจ ยังไงครับมีข้อแก้ตัวก็ได้อ่ะ
ตอนนี้
<laughs> ไม่มีข้อแก้ตัวอธิบายยังไงให้เขาเข้าใจว่า
สำหรับหมู่บ้านของเรานะคะหมู่บ้านของเราเราก็ เราอยากจะขอสิทธิ์จัดการของเราได้ไหม ว่าเนี่ยคือ มันเป็นการป้องกันตัวเอง นะคะเป็นการป้องกันตัวเองแต่ละเป็นการป้องกันตนเองแบบว่า ไม่ให้มันกระทบมาก ทุกอย่างมีผลกระทบอยู่แล้วนะคะไม่มากก็น้อยแต่ว่าเราจะมีวิธีการของเรานะคะก็คือ เราต้องมีการประชุมชาวบ้านนะคะต้องมีการวางแผนร่วมกันแล้วต้องมีการกำหนดขอบเขตพื้นที่ว่าประมาณนี้นะคะแล้วก็ตอนนี้มันมีในเรื่องของ การใช้แอปไฟดีเข้ามาช่วยนะคะก็คือว่า ทางแอปไฟดีเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าวันนั้นเนี่ยสภาพอากาศมันจะเป็นยังไงนะคะซึ่งไม่ใช่หมายความว่าเราอยากจะทำก็ทำได้มันต้องมีการบริหารจัดการร่วมกันนะคะต้องถามไปที่ทางหน่วยงานของตำบลอำเภอจังหวัด เขาก็จะดูว่าในช่วงไหนที่มันเหมาะในช่วงเวลานี้มันเกิดหมอกควันเยอะอย่าไปทำเลยนะอะไรเงี้ยค่ะมันก็เขาก็จะดูสภาพอากาศด้วยนะคะไม่ได้หมายความว่าเราอยากเผาเราก็เผาเราอยากทำอะไรเราก็ทำอะไรทุกอย่าง มันจะเป็นการทำงานร่วมกันนะคะก็คือเราขอสิทธิ์ที่จะปกป้องความปลอดภัยของตัวเองเวลาที่ เกิดไฟขึ้นมานะคะเกิดไฟขึ้นมาแล้ว มันไม่สามารถที่จะมีใครมาช่วยเราได้สองเท้าสองมือนะคะต้องวิ่งยันกันขึ้นไปเนี่ยนะคะกว่าที่ใครๆจะมาเนี่ย เราก็ สะบักสะบอมกันไปหมดแล้วนะคะ ค่ะ
ครับขอบคุณแม่หลวงน้อง แม่หลวงมอนะครับรอบแรกนะครับก็
แม่หลวงมอน
ทีนี้ผมเข้าใจว่าทางนู้นก็บริหารจัดการไปเป็นระยะเวลาเกือบ10กว่าปีที่ผ่านมา10กว่าปีเกือบ20ปีก็มีประสบการณ์อยู่ชุดหนึ่ง นะครับก็เป็นกำลังใจให้แม่หลวงนะครับแต่ว่า โจทย์ต่อไปเราคงจะต้องทำการสื่อสารแลกเปลี่ยนทำความเข้าใจหาจุดที่มันเหมาะสมกับ คนที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยใน